เทศบาลตำบลบางหมากจัด ”เดิน-วิ่ง Funrun สี่จุดห้า กิโลเมตร เพื่อการกุศล ครั้งที่ หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาที ณ ประตูระบายน้ำกลางคลองหนองแซ่ด่าน หมู่ เก้า ตำบลบางหมาก อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร นายวิชัย สุดสวาสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต หนึ่ง พรรครวมไทยสร้างชาติ เป็นประธานการแข่งขัน ”เดิน-วิ่ง Funrun สี่จุดห้า กิโลเมตร เพื่อการกุศล ครั้งที่ หนึ่ง โดยมีพันโท จิตติ นาคเพ่งพิศ ประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบางหมาก เป็นผู้กล่าวรายงานการจัดงานในวันนี้ โดยมีนายสุรพงศ์ ประสานวุฒิ นายกเทศบาลตำบลบางหมาก นายมาโนช สุขประวิทย์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร นายอภิชัย อินทนาคม สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางหมาก และประชาชนในพื้นที่ตำบลบางหมากเข้าร่วมกว่า ห้าร้อย คน สำหรับการจัดกิจกรรมการแข่งขัน ”เดิน-วิ่ง Funrun สี่จุดห้า กิโลเมตร เพื่อการกุศล ครั้งที่ หนึ่ง ในครั้งนี้มีการแข่งขันชิงรางวัล สาม ประเภท ประกอบด้วย หนึ่ง รุ่นเยาวชนไม่เกิน สิบแปด ปีทั้งชายและหญิง สอง ประชาชนทั่วไปทั้งชายและหญิง และ สาม รุ่นอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปทั้งชายและหญิง โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่แข็งแรง ได้พบปะสังสรรค์ โดยใช้กิจกรรมเป็นสื่อกลาง ทั้งยังช่วยลดภาวะโรคซึมเศร้าของผู้สูงอายุ สร้างความรักความสามัคคีของประชาชน และสมทบทุนในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ของตำบลบางหมาก ประสิทธิ์ ลีระหคุณากร ผู้สื่อข่าวภูมิภาค จังหวัดชุมพร รัชนีศรีพล รายงาน News24 สถานีประชาชน